บอกคือ หลังจากที่ผมส่งเรื่องมาผมก็ไปหาไอ้บัวแล้วผมไม่ได้ตั้งใจไป แต่มันกลายเป็นไปแล้วปุ๊บแรงกระแทกมันเข้ามาบอกว่าไอ้ตามแสนชัยไปนั่นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นแบบนั้นผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นการที่ว่าหมู่เขาคุยกันแล้วมันจะจบ
ฟังเอาไหมกูจะเอาเกมบอลไหม
บอกว่าเรื่องบอล
เอาบอล
เรื่องมวยไปเนี่ย
บ่
เอาคุยกันบ่ดิ
เอาเรื่องบอลนี่มึงมาด่ากูเรื่องมวยบ่ได้หรอก
บอลฟังมุมผมเนี่ยบอกผมไปฟังสองฟังเนี่ย
บ่ มันสิยาวไปกูจะเอาแคนบ่ถึง1 นาทีนี่
30 วิไป
กูสิลงคลิปด้วยมึงจะบ่คลิปเดียวอ่ะ
บอลครับ
มึงจะบ่คลิปเดียว
บอลระบาดมันคือจบที่ไข่เขาบอกว่าขนาดซกชนะยังซ้ำนี่ละซก
นี่พี่บอมมันทูกับข่อยมาจัง
ละซกละซกแค่ที่ซ้ำไหนเขาอยาก
ใจเย็นนะเป้า
ขนาดซกชนะมันยังถึกด่าทั้งสองฝั่ง
ตกชนะสองฝั่งใครด่าก่อน
ผมบัวขาวก่อน
เมื่อนั้นมาหาพวกเขาติ พวกเขาด่าก่อน
อ่านเขารีบ
เอาครูเนาะครู
ด่าเจ้าบ่หรือด่าแสนชัย
เอาเรื่องบอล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 พ่อปิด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 เอาเรื่องบอลเรื่องบอลเรื่องบอล
สรุปเมื่อกี้ได้เลยอ่ะ
เรื่องบอลเรื่องบอลเนี่ย
เมื่อกี้โคตรได้ล่ะ
ครับผมว่าผมขอเปลี่ยนบัวขาวได้ไหม
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยกรรมการ
เปลี่ยนบัวขาวนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น
รับผิดชอบไป
ช่วยผมหน่อยนะ
ผู้การรับผิดชอบนะต้องรับผิดชอบครับ
ผมเป็นคนสั่งให้เปลี่ยนเอง
เอาโอเค
ถ้าเขาไม่เปลี่ยนเขา
มา
แล้วเขาไม่ออกอ่ะ
จะขัดคำสั่งเจ้าพนักงานตามมาตรา368ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะ
นี่ขนาดเปลี่ยนตัวผมต้องเอาตำรวจมาดู ผม เปลี่ยนตัวผมต้องเอาตำรวจมานี่
พี่แทนไปได้ไปเลย
บัวขาวครับผมเปลี่ยนบัวขาวคนเดียวผมไม่เปลี่ยนคนอื่นผมเปลี่ยนบัวขาวคนเดียว
ไม่เกี่ยว ยังอีกเหรอ
เฮ้ย เปลี่ยนบัวขาวครับเปลี่ยนบัวขาวมามาเลย บัวขาวครับเปลี่ยนตัวบัวขาว
เร็วเร็ว
โอ้โห
<laughs>
จบเลย
ไม่ออกจริง
ดูดิครับนี่เป็นไม่เชื่อฟังโค้ชก็คือบัวขาวเนี่ยนะครับผมว่า
นี่เอาใครมาเปลี่ยนยังไม่ออกเลย
ผมมาตำรวจมาเปลี่ยนตัวนะครับ
ออกไหม
ไม่ออก
<laughs> แน่นอนจริง
นี่ผมว่าต้องเอาข้าวสารเสกมาแล้วล่ะ
ผมว่าเปลี่ยนตัว
เขาจะเปลี่ยนตัวคุณก็ต้องออก
ทำไมคุณไม่ออก
ผมเป็นโค้ชเนี่ยดูผมขึ้นกระดานให้เขาเนี่ย
แล้วกรรมการไม่บอกอ่ะบอกคุณไม่ออกเลยคุณเลย
บอกแล้วคุณทำมือเงี้ยคุณทำมือเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวว่าไงพุ่มกับ
คุณแบบยังไง ช่วยยังไง
ก็สั่งให้เปลี่ยนตัวแล้ว
ครับสั่งแล้ว
แล้วก็เขาก็ไม่ยอม
เขาไม่ยอมเขาเลยต้องไป
ผมเสร็จงานแล้วครับมึงไปอะไรอยู่พุ่นไปกูไม่ได้ว่ากับแฟนครับคุณเลย
คุณก็พูดของคุณดิคุณยุ่งอะไรกับผมอ่ะ คุณก็พูดดิอ่ะคุณลองพูดดิผมก็เงียบอ่ะคุณลองพูดอ่ะ
พี่ต้องแบ่งกันพูดคนละประโยค
คุณลองเซล
เวลาผมพูดคุณก็แย่งพูดแล้วผมเวลาไหนพูดเนี่ยผมอดมาตั้งนานแล้วเนี่ยกำเนิด2 นาทีแล้วเนี่ยคุณพูดอยู่คนเดียว
พูดคนละประโยค
เวลาผมพูดคุณก็พูดอยู่คนเดียว
ของคนละเครื่องคุณก็พูดของคุณไม่ดิผมก็พูดของผมไม่ดิ
คุณก็ไปให้คนอื่นเขาบอกนะบ่ได้ผมบอกอยู่คนเดียวพูดบอกอยู่คนเดียวอยู่คน
ขอหยุดพัก1 นาที
คนเขาจะบอกแฟนคลับยังมายุ่งมันเนี่ย อดเดินใจกูบ่ได้สนผู้ใดได้เด้อ
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
เวลามันเกินความอดทนเวลามันเกินหยังมันบ่ได้สนใจผู้ใดหนาไหนใส่หมดเลยมันสนใจผู้ใดเลย สำนีบริยาน มวยกระจอก ถ้าเวลามันเกินขีดจำกัดเขาก็บริยานบ่ได้เลยเราซื้อซะ ครับแล้วว่าสิเก่งสำไหนก็บริยานเลยก็หน้ามือขึ้นมาก็ใส่ได้เหมือนเลย ว่ามันบ่ดีๆสักเอ้ย เวลากินมันต้องอย่างนี้นะ เนื้อมาจากกูเบแถวแถวไอ้โมร็อกโกไอ้
มันอยู่ติดญี่ปุ่นใช่ไหม
อยู่ติดแถวยุโรป
อ๋อยุโรป
ชิม เดี๋ยวเชิญ แซ่บ เชิญแซ่บ เฮ้ยเชิญดิหมดแก้วดิ เออ กิน เอ้ย
ค่ะขออนุญาตโชว์วัตถุดิบนะคะนี่จะเป็นสุวรรณชาบูชาบูหรือว่าเป็นปูหิมะนะคะ
เฮ้ยเอามานี่เราสั่งเอง ไม่ให้คนอื่นได้ไงมานี่
โอ้ปิดโต๊ะเหรอ
ใช่
แล้วปิดที่
โอเค
เฮ้ยฝั่งนั้น
ฝั่งไหนเอาฝั่งนี้
เฮ้ยเราของเรา
พี่ชัยสั่งพี่ชัยสั่งพี่ชัยสั่ง
ผมสั่ง
พี่ชัยสั่ง
ผมสั่งครับ
ของพี่ชัยสั่ง
ไม่ได้กินอีกแล้ว
ขอบคุณครับท่านผู้สมปองนะครับตอนนี้ทางคณะของบัวขาวบัญชาเมฆแสนนาจา รวมถึงไผ่พงศธรเดินทางมาที่ โอ้โหดูนี่โอ้ใครนักเลงเนี่ยท้านักมวยทุกคนที่ใครแน่เอาเสียที่ นะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ โอ้ เอา พี่บัวขาวพี่บัวขาวเอาไม้หน่อยเมื่อกี้จะท้าพวกใครลงท้าหน่อยดิเอาไม้
Phải dù châu không thôi.
โทษโทษโทษ โอ้มันไม่นี่ว่ะมันไม่ขึ้นนี่มันไม่ขึ้นยืนดีๆตรงๆดิเฮ้ยมัน เฮ้ยมันนี่ว่ะมันเกินดิมันเกินดิไม่ได้นี่ไปออกไปไม่รับไม่รับไป ไปไป อู้